ใครอีก มีใครอยู่ข้างล่าง
ไปแล้วที่ข้างล่างจัดจัน
มาบอก
ไปก็
หมาสุนัขนั่นแหละ มีเยอะ พุทโธมันโถธัมโมมันโถสังโฆมันโถ พุทโธมันโถธัมโมมันโถสังโฆมันโถอิมินาสการะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการะตังสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จังเลย
สวากขาโต ธัมมัง สุปฏิปันโนสาวกสังโฆ โสภวานังสมาสัมพุทโธวิจจารณสัพพโนสุปโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภวติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอปสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพโย ติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังเกตาริปุริสกานิอัตตาปุริสกานิสุปโตสาโคอาหุโยอาหุโยปาหุโยทักขินิวันเทริกโยพระมุนเกตังโลกสาติ
ของคนกูด้วย ผมตั้งได้ ก็
เออ แล้วลูกให้หลานตัดออกให้ เพราะมันยาว สาธิโสนโมพุทธายะวายุวะวายุวะวายุวะนะมาพุทธโยโวยุพุทธายะ อ๋อ
สาธุ
เออ
เริ่มครับ
เพณีบ้านโพนทองโพร้อยต้นวัดเทพยุดารามบ้านโพนทองเนี่ย เป็น ประเพณีตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแพง วัดโพร้อยต้นพระครูอุปการะโพธิกิจวัดโพร้อยต้น เป็นผู้นำพาหลวงพ่อมหาบุญมี วัดเทพยุดาราม วัด โพนทองใหญ่ตำบลแวง อันนี้ตำบลโพทองตำบลโพทอง มีจิตศรัทธา นำลูกหลานชาวบ้าน ปู่ย่าตายาย พ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ ก่อนเข้าพรรษาหรือออกพรรษานี่ เขาจะมา ผูกแขน ตามประเพณีให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีความสุขความเจริญ ให้พระสงฆ์ ถ้าได้ผูกแขน จากพระสงฆ์เขาถือว่าเป็นมงคลอันยิ่ง อำเภอโพนทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเฉพาะก็คือวัดหลวงพ่อแพงวัดโพธิ์ต้น วัดเทพยุดารามตำบลโพธิ์ทองอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประเพณี ที่ทำมาดังกล่าวนี้เพื่อจะให้ลูกหลาน ญาติโยม พระเณร อุบาสกอุบาสิกาชาว บ้านโพนทอง อยู่เย็นเป็นสุขในตำบลนี้หรือนอกตำบล ก็ดี คิดว่า ญาติโยมคงจะ พอใจ พอใจที่ได้ผูกแขน จากพระสงฆ์ จากพระสงฆ์ก็คือหมายถึงว่าเจ้าอาวาส ผู้เป็นหลักเป็นใหญ่อยู่ในตำบลนี้ เป็นประเพณีมานมนานแล้ว นานปีแล้ว
ครับ
เจริญพร